สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารวอลเลย์บอลกันต่อ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับเวลา ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ น หรือว่าเที่ยงคืนซึ่งเป็นเวลาของวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ว่าจะเป็นค่ำคืนของวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับโดยที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติเซอร์เบียครับคุณผู้ชมซึ่งแข่งขันกันเป็นแมตช์ที่สองนะครับทั้งเซอร์เบียแล้วก็ทีมชาติไทยด้วยนะครับสำหรับ ในส่วนของการแข่งขันในแมตช์แรกที่ผ่านมาทั้งเซอร์เบียแล้วก็ทั้งทีมชาติไทยก็แพ้มานะครับซึ่ง แพ้เท่ากันด้วยนะคุณผู้ชมก็คือหนึ่งต่อสามเซตนะครับโดยที่เซอร์เบียเนี่ยแพ้ให้กับทางด้าน โดมินิกันมาหนึ่งต่อสามเซตนะครับด้วยสกอร์ สิบแปดต่อยี่สิบห้า สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบต่อยี่สิบห้า ส่วนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยแพ้ให้กับทางสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งเป็นอันดับสองของโลกตอนนี้หล่นลงมาอันดับที่สามแล้วคุณผู้ชมซึ่งแพ้ไปหนึ่งต่อสามเซตนะครับด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง สิบเก้าต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบสอง แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสำหรับเซอร์เบียแล้วก็ ทีมชาติไทยยังไม่มีแต้มเพราะว่าแข่งหนึ่งแมตช์ก็แพ้ทั้งสองทีมเลยทีนี้นะครับมาเจอกันในวันนี้นั่นเองครับคุณผู้ชมค่ำคืนนี้นะ สำหรับโปรแกรมการถ่ายทอดสดของแมตช์นี้นะครับเซอร์เบียพบกับทีมชาติไทยเนี่ยสื่อไทยก็คือช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามชมเชียร์ได้แล้วก็เดี๋ยวแอดมินจะแปะลิงก์เอาไว้นะครับให้ท่านผู้ชมนะครับท่านใดที่ไม่สะดวกเปิดทีวีก็สามารถเปิดผ่านเว็บไซต์แล้วก็ดูการ ถ่ายทอดสดของคู่นี้ได้เลยนะครับทีนี้ครับคุณผู้ชมรู้เขารู้เรานะครับเทียบสถิติต่างๆนะคุณผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเกี่ยวกับทีมเซอร์เบียด้วยนะครับเท่าที่แอดมินพอสืบทราบข้อมูลได้นะครับรวมถึงของทีมชาติไทย ทีนี้นะครับ โปรแกรมการแข่งขันของวันนี้คุณผู้ชมขออัปเดตนะครับเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมเชียร์ด้วยนะครับสำหรับท่านใดอยากจะชมเชียร์คู่อื่นไปด้วยนะครับคุณผู้ชมก็สามารถติดตามชมเชียร์ได้ที่เว็บไซต์ของ volleyball World ได้เลยนะครับ เวลา สิบแปดนาฬิกาของวันนี้ สิบเจ็ด พฤษภาคม ก็คือญี่ปุ่นพบกับเยอรมนีครับคู่นี้ต้องบอกเลยว่าญี่ปุ่นเนี่ยดูทรงแล้ว มาแบบสุดๆเหมือนกันนะในปีนี้นะครับ แล้วก็คู่ต่อมาเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับฝรั่งเศสพบกับโปแลนด์ และในค่ำคืนนี้ครับเวลาเที่ยงคืนเป็นเวลาของวันที่ สิบแปด แต่ว่าเป็นค่ำคืนของวันที่ สิบเจ็ด นะครับซึ่งคู่ของอิตาลีพบกับบัลแกเรียซึ่งเป็นอีกสนามหนึ่งนะครับที่จะทำการแข่งขันแล้วก็ เวลาเที่ยงคืนเหมือนกันครับเป็นคู่ของ ไทยพบกับเซอร์เบียนะครับ แล้วก็ เวลาตีสามครึ่งของค่ำคืนนี้นะครับเป็นทางด้านจีนพบกับแคนาดาครับ แล้วก็ช่วงเช้าของวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนะครับจะเป็นสหรัฐพบกับบราซิลครับคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นโปรแกรมตารางการแข่งขันในวันนี้ค่ำคืนนี้นะครับแล้วก็ช่วงเช้าของพรุ่งนี้ครับคุณผู้ชมก็ติดตามชมเชียร์ได้เลยนะครับทีนี้ครับคุณผู้ชมสำหรับในส่วนของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเซอร์เบียในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูสถิติที่พบกันมาก่อนนะครับคุณผู้ชมซึ่งแอดมินนะครับก็เทียบสถิติให้ทั้งหมดห้าครั้งหลังล่าสุดดังนี้นะครับต้องบอกเลยว่า ถือว่าค่อนข้างสูสีนะคุณผู้ชมถึงจะเป็นทางด้านเซอร์เบียเนี่ยดูแล้วเนี่ยนะครับน่าจะ แบบ เป็นต่อกว่าแต่ว่าเท่าที่แอดมินนะครับได้ดูสถิติการพบกันเนี่ยนะครับก็ดูสูสีอยู่ แต่ทั้งนี้นะครับสถิติเป็นเพียงการเทียบเคียงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ในสนามการแข่งจริงแล้วก็เรื่องของการแก้เกมนะครับระบบทีมตัวผู้เล่นด้วยนั่นเองนะครับ ในสถิติการพบกันนะครับในช่วงของ Nation League ปี สองพันสิบเก้า ครับคุณผู้ชมวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน ปี สองพันสิบเก้า ทีมชาติไทยเอาชนะเซอร์เบียได้ สามต่อศูนย์ เซตด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด โอ้โหแมตช์นี้สุดยอดมากๆนะครับทีมชาติไทยแล้วก็แมตช์ต่อมาครับเป็นช่วงของ Nation League สองพันยี่สิบเอ็ด ครับวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด ทีมชาติไทยแพ้เซอร์เบียไป ศูนย์ต่อสาม เซตด้วยสกอร์ สิบเก้าต่อยี่สิบห้า ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ถึงเป็นการแพ้ ศูนย์ต่อสาม เซตถือว่าค่อนข้างสูสีนะครับ ซึ่งไทยชนะ สามต่อศูนย์ เซตก็สูสีเหมือนกันส่วนไทยแพ้ ศูนย์ต่อสาม เซตก็สูสีเหมือนกันครับคุณผู้ชม แล้วก็แมตช์ต่อมานะครับเป็นช่วงของ Nation League สองพันยี่สิบสอง ครับ วันที่ สอง มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสอง ทีมชาติไทยชนะเซอร์เบียไป สามต่อสอง เซตครับด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบต่อยี่สิบห้า แล้วก็ สิบห้าต่อสิบสอง นะครับ แล้วก็แมตช์ต่อมาก็คือชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบสอง ครับช่วงวันที่ เจ็ด ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบสอง ไทยแพ้เซอร์เบียไป ศูนย์ต่อสาม เซตด้วยสกอร์ ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า แล้วก็ สิบห้าต่อยี่สิบห้า แล้วก็ล่าสุดนะครับคุณผู้ชมก็คือ Nation League ปี สองพันยี่สิบสาม วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานะครับของปี สองพันยี่สิบสาม ทีมชาติไทยแพ้เซอร์เบียไปอย่างน่าเสียดายครับ สองต่อสาม เซตด้วยสกอร์ ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า สิบสองต่อยี่สิบห้า แล้วก็ สิบสี่ต่อสิบหก นะครับคุณผู้ชมแมตช์นี้นะครับต้องบอกเลยว่าแฟนลูกยางไทยเนี่ยเสียดายกันมากๆเลยคุณผู้ชมคือในเซตหนึ่งเซตสองเนี่ยนะครับเราชนะมาแล้วก็คือขึ้นนำไป สองต่อศูนย์ เซตแล้วคุณผู้ชมแล้วก็มาแพ้ในช่วงของเซตสามเซตสี่เซตที่ห้านะครับทีมสาวไทยเนี่ยเกือบจะชนะแล้วแต่ว่าทางด้านเซอร์เบียตามดิวได้นะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วเป็นเซอร์เบียเนี่ย เอาชนะสาวไทยไปด้วยสกอร์ สิบหกต่อสิบสี่ นั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็น่าเสียดายนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสถิติทั้งหมดครับ ถ้าเกิดว่าเทียบเคียงนะครับห้าครั้งหลังล่าสุดก็คือเซอร์เบียเอาชนะทีมชาติไทยไปสาม แล้วก็แพ้ทีมชาติไทยสองเช่นเดียวกันนะครับก็คือทีมชาติไทยเนี่ยชนะเซอร์เบียสองแล้วก็แพ้สามดูแล้วเซอร์เบียเป็นต่อเล็กน้อยคุณผู้ชมส่วนทีมชาติไทยเนี่ยถือว่าเป็นรองเล็กน้อยนะตามสถิติเพราะว่า ถึงในช่วงของที่ทีมชาติไทยแพ้เซอร์เบียไปศูนย์ต่อสามเซต ทีมชาติไทยก็เคยชนะเซอร์เบียสามต่อศูนย์เซตเช่นเดียวกันนะครับ ทีมชาติไทยแพ้เซอร์เบียไปสองต่อสามเซต ทีมชาติไทยก็เคยชนะเซอร์เบียสามต่อสองเซตเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคุณผู้ชม สำหรับเซอร์เบียกับทีมชาติไทยแอดมินก็ยังมองว่าค่อนข้างที่จะสูสีกันอยู่ที่ในเรื่องของกลยุทธ์ การเล่นเกมแล้วนะครับในระบบทีมแล้วก็เรื่องของตัวผู้เล่นด้วยนะครับแล้วก็การแข่งขันในปีปัจจุบันนี้นะครับจะเกิดอะไรขึ้นในสนามการแข่งขันจริงก็ต้องมาติดตามชมเชียร์กันต่อไปสำหรับ World Ranking ของเซอร์เบียกับทีมชาติไทยต้องบอกเลยว่าค่อนข้างห่างกันนะ สำหรับ World Ranking ของเซอร์เบียนะครับอยู่ถึงอันดับที่สี่ของโลกนะครับคุณผู้ชมมี สามร้อยสี่สิบเอ็ดจุดศูนย์หนึ่ง คะแนนส่วนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอยู่อันดับที่สิบสามของโลกครับมี สองร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสองศูนย์ คะแนนนะครับห่างกันถึงเก้าอันดับนะคุณผู้ชมแต่ทั้งนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าสาวไทยจะสู้ไม่ได้นะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับเซอร์เบียเนี่ยเท่าที่แอดมินดูฟอร์มการเล่นปีนี้แล้วเนี่ยนะครับอาจจะมีสายเลือดใหม่เข้ามาในทีมเยอะก็อาจจะเป็นนะครับอีกชนวนหนึ่งนะครับอาจจะทำให้เซอร์เบียเนี่ยไม่ค่อยแข็งแกร่งเหมือนกับในอดีตก็เป็นไปได้นะอันนี้ก็วิเคราะห์กันไปตามความเป็นจริงนะคุณผู้ชมเพราะว่าเขาก็ขาดตัวหลักไปหลายคนนะครับขาดตัวเก่าไปหลายคนแต่ทั้งนี้สายเลือดใหม่เขาก็ฝีมือขั้นเทพเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องมาดูฟอร์มการเล่นอีกครั้งหนึ่งทีนี้นะครับคุณผู้ชมตัวผู้เล่นของเซอร์เบียคุณผู้ชมเนื่องจากว่าเซอร์เบียเนี่ยได้ตั๋วไปโอลิมปิกที่ปารีสแล้วนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ แอดมินนะครับเท่าที่ได้ดูรายชื่อของการส่งแข่งขันเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ แล้วเนี่ยเหมือนกับเขาจะพักตัวหลากหลายคนเพื่อที่จะฝึกซ้อมแล้วก็รอทำการแข่งขันในโอลิมปิกเกมปี สองพันยี่สิบสี่ แอดมินมองอย่างนั้นนะเพราะว่าตัวหลากหลายคนนะครับ ไม่ได้มีชื่อติดในการเล่นเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเหมือนกับประมาณว่าเซอร์เบียน่าจะมีการวางแผนเกี่ยวกับในเรื่องของการไปเล่นที่โอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่ปารีสมากกว่าที่จะมาเล่นเนชั่นลีกให้ทีมชุดรองหรือว่าอาจจะเป็นสายเลือดใหม่ที่เขาคัดมาโดยตรงเนี่ยหลายๆคนเนี่ยนะครับมาเล่นเนชั่นลีกแทนอะไรประมาณนี้ก็อาจจะเกี่ยวกับในเรื่องของอาการบาดเจ็บหรือว่ากลัวว่า นักกีฬาอาจจะกรอบอาจจะไม่มีเวลาในการฝึกซ้อมจนไปสู่การแข่งขัน โอลิมปิกที่จะถึงใกล้ๆนี้อาจจะมีปัญหาอะไรประมาณนี้นะครับก็คิดว่าอย่างนั้นซึ่งถ้าเกิดว่าเรามองที่ตัวหลักนะคุณผู้ชมตัวหลักที่เด่นๆก็คือทางด้าน ทียาน่าบอชโควิดนะครับคุณผู้ชมรู้จักกันดีในนามบอชโควิดนะครับว่าฝีมือเป็นอย่างไรนะแล้วก็ทางด้านมิน่าโปโปวิชนะครับแล้วก็ แบงคิก้ามิ ไฮโลวิช โจวาน่าสเตวานโนวิชแล้วก็มายาอาเล็กซิส แล้วก็ยังมีทางด้านมือเซตที่หายไปคุณผู้ชมมือเซตคนนี้เก่ามากๆเลยนะอย่างทางด้านมายาออกเยโนวิชนะครับแอดมินชอบมากๆคนนี้เขาเซตได้ดีนะ ซึ่งไม่ได้อยู่ในชุดนี้คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับแอดมินก็มองว่าเขาน่าจะเตรียมชุดหลักเนี่ยเอาไว้แข่งขันโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ มากกว่านะ แต่ว่าก็ยังมีทางด้านอาน่าบีเยลิก้านะครับบีหลังที่เป็นตัวเก่าของทีมชาติเซอร์เบียอยู่นะครับแล้วก็ มีสายเลือดใหม่นะครับดาวรุ่งอย่างทางด้านเฮน่าครูทากิสนะครับซึ่งคนนี้นะครับเป็นบอลเร็วนะครับหรือว่า เอ็ม บี นะ ทำผลงานนะครับในการเล่นได้ดีเหมือนกันนะครับโดยที่เล่น แมตช์ที่เจอกับทางด้าน โดมินิกันเนี่ยคือเขาก็ทำแต้มไปถึงสิบเก้าแต้มแต่ว่าก็แพ้โดมินิกันไปหนึ่งต่อสามเซตนะแต่ว่าถือว่าเป็น นักกีฬาคนหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างโดดเด่นนะครับในทีมเซอร์เบียนั่นเองนะคุณผู้ชมจุดเด่นของเซอร์เบียนะครับต้องบอกเลยก็คือเรื่องบอลเร็ว บอลเร็วนะครับเท่าที่แอดมินดูรายชื่อแล้วเนี่ยนะ เขามีถึงสี่คนเลยนะครับเท่าที่แอดมินได้ดูใน เว็บไซต์ของ volleyball World นะ เอ็ม บี มีถึงสี่คนหัวเสานะครับมีอยู่สองคนนะครับแล้วก็ บี หลังมีสามคนริเบโรมีถึงสามคนนะครับเซตเตอร์มีสองคนคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเราจะโฟกัสนะครับคนไหนที่ค่อนข้างที่จะเป็นตัวที่โดดเด่นในทีมชาติเซอร์เบียเนี่ย จะมีทางด้านเบอร์สิบสามนะคุณผู้ชม บิเยริก้านะเท่าที่แอดมินได้ดูมาก็คือเป็น บี หลังนะครับซึ่งเป็นตัวเก่าเลย ก็ปีที่ผ่านมาก็ได้เล่นนะครับแล้วก็สายเลือดใหม่นะครับอย่างคูติกิสนะครับ เอ็ม บี นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือเซอร์เบีย และในส่วนของเซอร์เบียเองนะครับก็มีโอกาสทั้งแพ้แล้วก็ชนะทีมชาติไทยเช่นเดียวกันทีนี้นะครับทีมชาติไทย สำหรับทีมชาติไทยก็ขาดตัวหลักไปคนหนึ่งก็คืออัชรพรคงยศนั่นเองนะครับโดยที่มีสายเลือดใหม่เพิ่มเข้ามาก็คือทางด้านดลพรสินโพน้องยูฟ่าแล้วก็มีน้องนุกนิกนะครับเข้ามาเป็นมือเซตเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะ ซึ่งก็เสริมให้กับ ทีมลูกยางสาวไทยได้แข็งแกร่งเพิ่มขึ้นนะครับอีกอย่างหนึ่งลูกยางสาวไทยนะครับชุดนี้ก็ยังเป็นชุดหลักชุดเดิมอยู่นะถึงจะมีสายเลือดใหม่เข้ามาบ้างนะครับแต่ว่าความเก๋าเกมนะครับในประสบการณ์การเล่น ก็ยังเป็นชุดเก่าอยู่เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าเราคาดการณ์ชุดแรกของวอลเลย์บอลหญิงสาวไทยเนี่ยนะครับก็จะมีทางด้านพรพันธ์เกิดปราดมือเซตวิภาวีสีทองนะครับหัวเสาทัดดาวนึกแจ้งบอลเร็วชัชชุออนโมกศรีหัวเสาหัตถยาบำรุงสุขบอลเร็วพิมพิชยากกรามบีหลังแล้วก็ปิยนุชแป้นน้อยตัวรับอิสระ ถ้าเกิดว่าคาดการณ์นะครับตัวจริงที่จะลงเล่นแต่ว่าก็จะมีสลับสับเปลี่ยนตามเกมนะครับตามที่โค้ชได้ วางแผนหรือว่า ในเรื่องของการวางบริหารระบบทีมนะครับในช่วงการแข่งขันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับแอดมินก็มองว่าสาวไทยนะครับด้วยประสบการณ์นะครับด้วยความเก๋าในการเล่นนะครับผ่านกันมาหลายรายการแล้วเนี่ยก็คิดว่า น่าจะสามารถสู้กับเซอร์เบียชุดนี้ได้แล้วก็อาจจะถึงขั้นชนะได้คิดว่าอย่างนั้นนะแต่ทั้งนี้คุณผู้ชมแพ้ชนะเป็นเรื่องของกีฬามันก็บอกไม่ได้หรอกนะครับว่า จะแพ้หรือชนะแต่เรานะครับวิเคราะห์ตามสถิติเราวิเคราะห์ตามความเป็นจริงนะครับว่าสถานการณ์ของแต่ละทีมเป็นอย่างไรเราก็ขาดตัวหลักเหมือนกันแต่ทางด้านเซอร์เบียนะครับขาดตัวหลักไปเยอะกว่าเพราะว่าเขาน่าจะเตรียมทีมเพื่อที่จะแข่งขันโอลิมปิกเกมที่ปารีสต่อไปเพราะว่าเขาผ่านเข้าสู่ในรอบของการคัดเลือกที่ผ่านมาปีที่แล้วไปแล้วนั่นเองนะครับฉะนั้นแล้วนะครับในช่วงของเที่ยงคืนนี้คุณผู้ชมซึ่งเป็นเวลาของวันที่ สิบแปด พฤษภาคมแต่ว่าเป็นค่ำคืนของวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติเซอร์เบียถ่ายทอดสดของสื่อไทยก็คือทางด้านช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับทำการถ่ายทอดสดคุณผู้ชมก็รอติดตามชมเชียร์ให้กำลังใจวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกันนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับคุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลและกีฬาสวัสดีครับ